เลื่อนมาแล้วเราก็ กดลงครับบัดนี้ กดลง ปึ๊บ มันก็สิมาหน้าเวลาครับคันเราอยากได้ เป็น12เราก็ เราเลื่อนขึ้นครับ เราเลื่อนขึ้นครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาตั้งเวลา volvo ครับผม ก็ขั้นแรกเลย เราก็กดตัวดำๆนี่นะครับกดมาเที่ยหนึ่งปึ๊บ ก็สิมาหน้าตา เมนูครับ เรากดเลื่อนลงเด้อครับบัดนี้เลื่อนลงปึ๊บหนึ่ง สองสองเที่ยมันก็สิเป็นตัว S ทางหน้านี่ครับ ครับ บัดนี้เรากดลงครับ กดลงปึ๊บ เที่ยหนึ่ง เที่ยหนึ่งปึ๊บบัดนี้เราสิเลื่อนเด้อครับเลื่อนลงหนึ่งสอง สาม สาม สี่เที่ย อีกเที่ยหนึ่งครับ สี่เป็นสี่เที่ยนี่ครับอันตัว T ทางหน้านี่ครับกดลงปึ๊บอีกเที่ยหนึ่งครับ กดลง ปึ๊บมันก็สิมาหน้านี้ครับ มาหน้านี้เราเลื่อนขึ้นครับ เราเลื่อนขึ้นเที่ยหนึ่งนี่เลื่อนขึ้น เที่ยเดียวครับ ปึ๊บมาเที่ยหนึ่งครับเลื่อนมาแล้วเราก็ กดลงครับบัดนี้ กดลง ปึ๊บ มันก็สิมาหน้าเวลาครับคันเราอยากได้ เป็น12เราก็ เราเลื่อนขึ้นครับ เราเลื่อนขึ้นครับ เราเลื่อนขึ้น คันเราอยากลดลงเราก็เลื่อนลงครับคันเราได้แล้วเรากดลงครับ กดลงปึ๊บเที่ยหนึ่งมันก็สิเปลี่ยนมาเป็นนาทีครับบัดนี้ เป็นนาทีปึ๊บพอกดลงแล้วเราก็คันเราอยากได้ขึ้นเราอยากได้เป็น2เป็น3เราก็เลื่อนขึ้นครับ คันเราอยากลดลงเราก็เลื่อนลงครับพอได้แล้วเรากดลงปึ๊บ พอนี้คือกันครับเราก็เลื่อนขึ้น คันเราอยากลดลงเราก็เลื่อนลงพอได้แล้วเรากดลงเทื่อเดียวปึ๊บคือกันครับ พอได้แล้วเราก็ บัดนี้ อันนี้เราก็ อันนี้มัน ผิดพลาดหน่อยหนึ่งเข้ามาใหม่พอได้แล้วเรากดออกครับกด reset ออกเลยครับ ออกปึ๊บมาหน้าจอปกติ